สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะ รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ อันยอง อันยองนีดา นะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวัน นะครับ หันษามหาสนุก นะประจำในวัน อังคารที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แรมเก้าข้ามเดือนเก้าปีฉลู วันนี้สามารถที่จะทำการมงคลได้นะ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะครับ สามารถที่จะทำการมงคลได้ในวันนี้ นะ ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับ ถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีจริงก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ จะได้ตรงกับในดวงชะตา นะครับนะก็สวัสดีทุกๆคน สวัสดีแฟนคลับนะ ซึ่งเป็น สมาชิกอยู่ทั่วโลกนะ แล้วก็บนห้วงอวกาศ นะ อยู่ที่ดาวทุกดวง ก็สวัสดี ขอให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับ เออ พอดี นะ ช้าไปนิดนึง นะ ไปอยู่ที่ช่องชากาอึมมานะคำซัมมิดา นะ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ อันนี้ ก่อนที่จะมาบันทึกคลิปนะ เออ ก็ไปดูที่ว่าช่อง Fox ไทยเนี่ย มันยังเอา Walking Dead ซีซั่นสิบเอ็ด มาฉายหรือเปล่า นะ เออ ในไทยเนี่ย ก็ยังก็ไม่มี มาสองอาทิตย์แล้ว <coughs> นะ จะต้องไป <laughs> ลำบาก เออ ต้องไปทวินหาในเว็บไซต์นะเว็บไซต์ไหนมีเออไปตามหาดูนะ แหม จริงๆเลยนะ เออ เอามาฉายหน่อยสินะจะได้ดูเป็นภาคไทยนะไปดูเป็นซับนู่นนี่นั่น คนมันติดนะ เออ นั่นนะ โอเค เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีในดวงชะตา นะครับ ในดวงชะตาวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพระอันเป็นสีสิริเดชมงคลฤกษ์ด้วยเช่นกัน นะครับ นะที่สาธุชนเราเนี่ยได้ปฏิบัติกันมานานแล้ว นะครับ ในเรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรม ก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะครับ เพื่อเสริมดวงชะตาผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ นะครับ อย่างที่บอกเสมอว่านะในเรื่องของการกระทำเป็นเครื่องชี้กรรมเนี่ย นะเวรกรรมนะครับ เราไม่สามารถจะไปปรับแก้ไขกรรมในอดีตได้ แต่เราสามารถที่จะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะครับ โดยการที่จะเสริมดวงชะตา สร้างกรรมใหม่ นะมีสมาชิกแฟนคลับบางคนนะครับ บอกว่าชีวิตเนี่ยมีความทุกข์มาตลอดชีวิต นะ และที่ผ่านมาก็มีความกตัญญูต่อพ่อแม่บิดามารดามาโดยตลอด นะ แต่ก็ยังมีความทุกข์นู่นนี่นั่น นะครับ เออ มันเป็นกรรมใหม่ที่คุณได้สร้างสม นะครับ แล้วก็จะเป็นโชคลาภเป็นโอกาสที่ดีๆนะ มันสามารถที่จะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ นะครับ ถ้าคุณไม่ได้ปฏิบัติตามนี้ คุณอาจจะโดนกรรมหนักกว่านี้ก็ได้ ในดวงชะตานะครับ เอาแยะ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มันขึ้นฮาร์ดดิสก์อีกแล้ว เดี๋ยวขอเช็คอีกทีหนึ่ง แหม หกร้อยสามสิบสามเมก มันก็น่าจะพอนะ เออว่าบันบันบันทึกต่อไปกัน <laughs> ยกมาได้ อันนี้ แหม เนื้อที่สองสองร้อยกว่ากิกนะ เออ ตอนนี้ทั้งคอมทั้งเครื่องเหลืออยู่หกร้อยกว่าเมก มาเลย ไปอย่างเร่งด่วนเลย เดี๋ยวมันเต็ม <laughs> อันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของความฝันไปยัง นะสำหรับผู้ที่ฝันในแรมก้ามความก้าวข้ามเนี่ย ความฝันจะดีเสมอถึงแม้ว่าฝันร้ายก็จะกลายเป็นดี นะครับ ในดวงชะตานะ มาถึงนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันอังคาร ท่านรัก <laughs> ไม่ใช่ มีทุกข์มาก นะ นุ่งผ้าชุดใหม่มีทุกข์มาก สระหัวใหม่ในวันอังคารจะชนะศัตรูนะครับนะถ้าใครมีศัตรูเยอะๆ วันวันสร้างแต่ศัตรูคอยสระผมในวันนี้ คุณจะชนะต่อศัตรู ตัดผมใหม่ในวันอังคารศัตรูจะทำร้ายใส่โทษ นะครับ ตัดเล็บวันอังคารทรัพย์หายทาน้ำมันในวันอังคารพลัดพรากที่อยู่ในดวงชะตา นะ มาถึงเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างต่อเนื่องเลย นะครับ เซียมซี ประจำในวันนี้ นะ กระปุกนี้นะ เออ กระปุกอะไรเนี่ย <laughs> เอ่อ ว่านชักมุกลูก <laughs> ใครจะเชื่อนะเออโชคชะตาช่วงในใบที่สามสิบสามนะโชคชะตาของท่านในช่วงนี้ ควรรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้าง นะครับแต่นะกับเพื่อนร่วมงานจึงจะประสบผลความสำเร็จนะครับสิ่งที่ท่านคาดหวังหรือปรารถนาในช่วงนี้คุณจะต้องแสดงความจริงใจออกมาและผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะครับในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยคุณอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจอาจจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้ จะได้รับผลตอบแทนที่ดีนะครับแต่คุณก็ต้องค้าขายอย่างสุจริตนะ ในเรื่องของการหางานทำเนี่ยนะครับท่านจะต้องเชื่อฟังในคำแนะนำของผู้ใหญ่ท่านมีโอกาสที่จะได้งานนะ ในเรื่องของคะแนนสอบ ของท่านในวันนี้ถือว่าคุณจะได้คะแนนที่ดี ในดวงชะตา นะโอเคนะครับอันนี้เดี๋ยวมาต่อปรากฏการณ์ผ่าดาวทูเดย์อย่างรวดเร็วเลยนะกลัวฮาร์ดดิสก์มันเต็ม นะของคุณเนี่ยนะครับในดวงชะตาเนี่ยสีที่ควรเว้นให้เว้นสีเหลือง เว้นสีเหลืองนะสีที่ดีประจำวันก็คือสีชมพูสีม่วงสีส้มสีดำเป็นต้นสีที่ดีสุดเลยในวันนี้ก็คือสี อ่า ส้มสีหมากสุก นะครับสีที่รองมาคือสีแดง นะแรงฤทธิ์อัญมณีคือบุษราคัมทิศที่ดีก็จะมีตะวันตก แล้วก็ตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดในวันจันทร์ไม่ดีระมัดระวังการถูกหลอกถูกลวงการเชื่อคนง่ายตกน้ำตกท่าต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับอุบัติเหตุทางน้ำ เออต้องระวังนะครับคนที่ดีดีสุดก็คือคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี ในวันในเรื่องของการเรียนการสอบการแข่งขันต่างๆจะประสบผลความสำเร็จ สอบผ่านได้ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรผู้ใหญ่ก็ถือว่าให้คุณต่อดวงชะตา ต่อมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์คุณจะรับการสนับสนุนช่วยเหลือที่ดีนะครับต่อมาคนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยคุณจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งต่างๆนะครับถ้าคุณตั้งใจจะทำสิ่งใดแล้วคุณก็จะทำสิ่งนั้นให้ประสบผลความสำเร็จ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางวันให้เราระมัดระวังปัญหาในด้านของสุขภาพโรคพยาธิต่างๆเกี่ยวข้องกับเหงือกและฟัน นะการปวดหัวไมเกรน นะครับเผื่อถ้าคุณปวดหัวไมเกรนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคุณก็จะนึกถึงยาพาราใช่ไหมเออแก้ปวดหัวลดไข้ นะแต่ของอาจารย์เนี่ยนะ พาราตอนนี้ไม่ไม่นั่นละ <laughs> ตอนนี้กินสมุนไพรใบบัวบก นะเออก็ลดไข้แก้ปวดหัวดีนะนอนหลับปุ้ยดีโดยชะตา นะเอามากินตอนตอนเดี๋ยวนี้กินตอนนอนก่อนนอน เออเพราะว่าเช้าเช้าก็สมบุกสมบันมาเยอะ เราก็กินตอนก่อนนอนจะ <laughs> จะไปดีนะเออ ต่อมาคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับคนเกิดในวันเสาร์เนี่ยดูชะตาของคุณ ก็ให้เราคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณ นะครับในดวงชะตาเนี่ยนะถ้าดาวเสาร์เป็นดาวความรักก็ส่งผลให้คุณอาจจะ คู่ครองเป็นคนที่ชอบใช้อำนาจบาตรใหญ่ก็ได้ นะต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีถือว่าดีอยู่แล้วนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนคุณก็จะมีความมั่นคงที่ดีในระดับหนึ่งนะครับน้ำหนักก็จะขึ้น นะประมาณสัก ไม่กี่ขีดนะเออมันก็มีโอกาสได้ขึ้นนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์ คุณต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามความบากบั่นให้มากถึงจะประสบผลความสำเร็จ นะครับในดวงชะตานะ โอเคมาขึ้นเตือนไหมแกเดี๋ยว ต้องไปดูอีกทีดิ <laughs> มันถึงเท่าไหร่ละ ต้อง reset reset ก่อน เออ เดี๋ยว เมื่อกี้หกร้อยกว่า อะไรวะเนี่ยเหลืออยู่สี่สิบสองเมกแล้วตายตายเดี๋ยวเราต้องปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ อ่าท็อปท็อปตรงนี้ก่อน โอเคมาต่ออย่างรวดเร็วเลยนะครับเปิดเปิดคอมเพื่อมาทำทำต่อ <laughs> อันนี้ คนเกิดในวันศุกร์คุณต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามให้มากนะครับถึงจะประสบผลความสำเร็จนะ เออเพราะฉะนั้นมาถึงอิทธิพลของดวงดาวกันเลยว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในดวงชะตาเนี่ยนะครับดาวพระอาทิตย์ เสียในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ดาวอาทิตย์เนี่ยวันนี้ไม่ค่อยดีให้ระมัดระวังนิดนึงความกระตือรือร้นมากจนเกินไป อาจจะส่งผลเสียให้คุณ นะครับหรือคุณอาจจะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจอะไรเกิดขึ้นนะกับดวงชะตาของคุณ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวอาทิตย์เสียตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีเป็นต้นไปเลย นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะทำอะไรโดยความไม่ประมาทให้ระวังภัยทางอากาศ ของหนักหล่นทับใส่ตกจากที่สูงเพราะฉะนั้นคุณไม่ควรที่จะไปปีนที่สูงที่ไหนนะครับต้นมะม่วงมะม่วงในช่วงนี้ก็อย่าไปพึ่งปีนนะ และวันนี้ดาวพระจันทร์ก็ย้ายราศี ดาวพระจันทร์ย้ายเนี่ยเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบหกนาที จันทร์ก็เข้าสู่ราศีเมถุนเล็งชาวลัคนาราศีธนู นะครับเพราะฉะนั้นดาวจันทร์วันนี้ไม่ค่อยดี นะ คือจะมีโอกาสในเรื่องของการติดต่อสื่อต่างๆมีลาภปาก นะอยู่แล้วแต่ในเรื่องของความเสียหายต่างๆก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันนะครับ โอเคมาถึงเริ่มต้นชาวลัคนาราศีเมษกันอย่างรวดเร็ว ชาวราศีเมษเนี่ยโดยชะตาของคุณเนี่ยนะครับดาวการงานในวันนี้ถือว่าคุณจะมีอำนาจในเรื่องของการงาน นะครับดาวประจำตัวคุณก็จะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งใหม่ๆที่มีอยู่ นะคุณจะทำให้ดีที่สุดแต่ในเรื่องของการเงินคุณวันนี้ไม่ค่อยดีคุณจะรู้สึกว่าคุณทำงานอย่างเต็มที่สักเท่าไหร่ก็แล้วแต่รายได้ที่คุณได้รับมาเนี่ยมันช่างน้อยนิดซะเหลือเกิน มันไม่เป็นไปตามนั้น นะครับส่วนในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยนะครับคู่ครองก็ไม่ค่อยได้เรื่องสักเท่าไหร่ในวันนี้ นะในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภชาวราศีพฤษภดวงชะตาของคุณในวันนี้เนี่ยนะครับอิทธิพลดาวกรรมะกุมรักเนี่ยวันนี้งานก็ถือว่าดีในระดับหนึ่ง นะครับเพื่อนฝูงจะช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องของการเงินให้กับเจ้าชะตา นะครับในเรื่องของ ความรักของคุณในวันนี้เนี่ยคู่ครองก็ดูแลบ้านช่องเป็นอย่างดีให้เราระมัดระวังความขัดแย้งในเรื่องของทรัพย์สิน นะครับที่ทางต่างๆต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุนชาวราศีเมถุนเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับอิทธิพลดาวกระดุมพระกุมรัก เพราะฉะนั้นการเงินของคุณเนี่ยมันก็เริ่มดีตั้งแต่ช่วง หัวค่ำ นะแต่ก็ยังดีไม่ค่อยเต็มที่คุณจะต้องรอวันรุ่งขึ้น ถึงจะดีในดวงชะตาในเรื่องของการงานของคุณเนี่ยนะครับดาวพฤหัสบดีก็อยู่ในภพสุภะ วันนี้งานดีสมัครงานได้งานผู้ใหญ่ก็ให้คุณต่อเจ้าชะตา นะ ส่วนในเรื่องของความรักก็ถือว่ามีความสุขด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยดาวประจำตัวของคุณเนี่ยนะครับโคจรก็ไปอยู่ในภพวินาศ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องอยู่แบบเงียบๆลับๆใช้เวลาเป็นส่วนตัวให้มากที่สุดในช่วงในเวลาสองวันครึ่งนี้ นะครับอย่างที่บอกให้ทำตัวเป็นเทคเคน นะภาคสี่มาแล้วเออจะต้องไปดูนะ <laughs> จอห์นวิกก็จะมีเหมือนกันได้ข่าวจะมีเดอะแมทริกอีกเออเป็นงั้นไป นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินของคุณ นะครับในวันนี้ก็ถือว่าได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องเงินเรื่องทองดีในดวงชะตานะครับการงานก็ได้เงินจากงาน นะ ต่อมาในเรื่องของความรักของคุณอย่างที่บอกต้องระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์นะครับ ต่อมาคนที่ ชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยดาวพระศุกร์อยู่ภพการเงินคุณก็ได้เงินจากงาน วันนี้คุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยในการทำงานให้มากนะครับส่วนในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยก็จะมีดอกมีผลกำไรที่ดีขึ้นมาคุณจะมีความคิดนะครับซึ่งคุณอยากที่จะหารายได้เพิ่มเติมเพิ่มมากขึ้นไปเพิ่มเพิ่มขึ้นจากเดิม ในดวงชะตาคุณ ในเรื่องของ ความรักของคุณในวันนี้เหรอครับก็ถือว่าไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายในดวงชะตาของคุณ นะต่อมาชาวลัคนาราศี กันชาวราศีกันดวงคุณในวันนี้คุณก็จะมีความรับผิดชอบในเรื่องของงาน นะครับแต่งานนั้นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยที่จะ เต็มที่สักเท่าไหร่นะถือว่าเป็นงานที่ปกติเรื่อยๆนะถือว่าเป็นธรรมดาในด้านของการเงินการทองคุณเนี่ยคุณจะต้องใช้ความขยัน ความอดทนในการหาเงินหาทองให้มาก นะในดวงชะตาของคุณ ส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชควันนี้ไม่สามารถเสี่ยงโชคได้ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุลชาวราศีตุลในเรื่องของงานของคุณเนี่ยนะ วันนี้ดาวการงานของคุณ ต้องระมัดระวังนะครับนิดนึงอาจจะมีความเสียหายหรือถูกใส่ร้ายป้ายสีอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของเครดิตของคุณ นะครับก็ต้องแก้ไขในสิ่งต่างๆในเรื่องของการเงินในวันนี้ก็ถือว่าได้เงิน ความรักก็ถือว่าคู่ครองเป็นคนที่คอยรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันในดวงชะตาของคุณชาวราศีตุลขอให้คุณอดทนอีกนิดนึงอีกไม่กี่วันชีวิตคุณจะเปลี่ยนนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกดวงชะตาของคุณในวันนี้นะครับ ในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับดาวอาทิตย์ก็ถือว่าดี นะได้รับการช่วยเหลือดี นะเพราะในเรื่องของงานก็ถือว่าเป็นมนตรีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับในเรื่องของการเงินวันนี้ก็ถือว่าจะมีโชคในเรื่องของเงินเงินทองทอง นะส่วนในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยนะครับ คนรักคู่ครองก็นำโชคลาภมาให้ในระดับหนึ่งนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูวันนี้ให้คุณไปแสวงหาโชคลาภจะประสบผลความสำเร็จให้คุณออกสื่อนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ WhatsApp Hi ไฟ TikTok คุณออกให้เต็มที่ไปเลยนะจะเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณ ในด้านของการเงินทำธุรกรรมใดๆก็มีโอกาสที่จะผ่านในดวงชะตาให้ระวังอาจจะมีปากมีเสียงมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับผู้หญิงนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ราศีมังกรวันนี้คุณก็จะมีอำนาจบารมีเพิ่มมากขึ้นในดวงชะตาในด้านของการเงินก็ถือว่าดี นะความรักไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อาจจะมีปัญหาอุปสรรคให้ระวังการถูกหลอกถูกโกง นะครับในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุมชาวราศีกุมวันนี้โชคลาภเข้ามาเต็มที่ ทั้งในเรื่องของการเงินก็ดีด้วย นะครับในด้านของการงานก็ถือว่าได้งาน นะส่วนในเรื่องของความรักในวันนี้ก็ถือว่าถ้าคุณมีปัญหาอะไรก่อนหน้านี้วันนี้สามารถที่จะพูดคุยปรับความเข้าใจกันได้ ด้วยเหตุด้วยผลนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี มีนชาวราศีมีนดวงคุณในเรื่องของงานในวันนี้ก็ถือว่าไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ไม่ควรเสี่ยงโชคในดวงชะตาการเงินยังมีปัญหาอยู่ยังไม่ค่อยดีเต็มที่ ในดวงของคุณในเรื่องของการเงิน คุณจะมีอุปสรรคปัญหาในเรื่องของทรัพย์สินมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้อง ด้วยเช่นกันในดวงชะตาของคุณ นะครับส่วนในด้านของความรักเนี่ยนะก็ระวังคนรักคู่ครองเจ็บปวดไม่สบายนิดนึงนะ โอเคอันนี้ครบแล้วสิบสองราศีนะครับเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ให้เพิ่มเติม ว่าดวงชะตาคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ใบที่หนึ่งนะครับ <coughs> ใบที่สอง นะ ป๊อปใบที่สาม โอเคให้เวลาสิบวินะเริ่มเจ๊กโหซาสีโหฉิกหวยก็จับนะครับ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ฟ้า หกไม้เท้า นะคุณจะเป็นที่ยอมรับในสังคมได้รับชัยชนะทำอะไรก็จะประสบผลความสำเร็จ ในเรื่องของการงานการเงินก็มีเข้ามาในด้านของความรักอาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่าให้ความสนใจคุณนะครับ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สองวันนี้คุณได้ฟ้า อัศวินถือเหรียญเพราะฉะนั้นคนที่ทำเกี่ยวข้องกับธุรกิจการค้าการขายถือว่าคุณจะมีผลกำไรที่ดีที่ดีในดวงชะตา นะมีรายได้เข้ามาส่วนในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยจะมีคนที่มีจิตใจที่ดีนะครับก็จะมีความรักเข้ามาคุณด้วยเช่นกัน นะต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ฟ้า อัศวินถือดาบเพราะฉะนั้นในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกของคุณก็ต้องควบคุมนิดนึง นะครับแต่ดวงชะตาคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนส่งเสริมคุณดีอยู่แล้ว มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะครับในด้านของการเงินการทองก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นในเรื่องของความรักอาจจะมีเรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจ นะครับว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะไปต่อหรือหยุดเพียงแค่นี้ในดวงชะตาของคุณนะครับ โอเคอันนี้ครบแล้วสิบสองราศีนะ ถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อมาได้ นะครับก็อย่าลืม กดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องให้กับอาจารย์ด้วย นะครับนะโอเคก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะ ร่ำรวยเงินทองครับสวัสดีครับ